สองตุลา พฤหัสย้ายสู่ความมั่งคั่งสำหรับผู้ที่ เกิดในราศีกรกฎ สวัสดีครับวันนี้จะมานำเสนอเกี่ยวกับ สวัสดีครับวันนี้ก็จะมา ดูดาวพฤหัสย้ายนะครับ พลิกเปลี่ยนชีวิตพิชิตความโชคดีสำหรับชาวราศีกรกฎซึ่ง มีดาว พฤหัสเข้ากลุ่มรักในดวงชะตา ถือว่าจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญก็ว่าได้ เพราะว่าพฤหัส เข้าตำแหน่งนี้ และมีถ้าหากของใครมีดาวจันทร์เนี่ย ดาวจันทร์ในพื้นดวงอยู่ตรงนี้ด้วย มันมัน มันจะเข้าเกณฑ์จันทรุสุริยา รอแค่พระอาทิตย์หรือว่ารอแค่พระอาทิตย์เข้ามาสถิตใน แม่ธาตุเรือนราศีแม่ธาตุใดแม่ธาตุหนึ่ง มันก็จะเข้าเกณฑ์นะครับ เข้าเกณฑ์จันทรุสุริยาเนี่ย มันดียังไง จันทรุสุริยาเนี่ยคือหมายว่าจะเป็นผู้ที่มีวาสนาดีสูงส่ง ได้รับการยอมรับนับถือมีเกียรติอันสูงส่งด้วย จะมีฐานะดีร่ำรวยหากเป็นด้านฐานะหากเป็นด้านหน้าที่การเงินก็คือเกิดมาเพื่อเป็นผู้นำคนนั่นเองนะครับจะสังเกตเห็นมาในดวงของผู้นำประเทศหลายๆคนอยู่ที่เก็บสถิติเอาไว้นะ จึงเป็นโอกาสดีของชาวราศีกรกฎด้วยนั่นเองนะครับ และมันก็จะสัมพันธ์ถึงดาวอีกสองดวงก็คือดาวจันทร์ที่จะต้องโคจรเข้ามาอยู่ในตำแหน่งนี้ อยู่หรืออยู่ในพื้นดวงเดิม แบบนี้ก็ได้ และจะมีดาวจันทร์ที่มาโคจรอยู่ตำแหน่งนี้อีกตัวหนึ่ง ดาวจันทร์จะอยู่เรือนนี้เรือนนี้ ได้หมดนะครับจันทร์คุรุสุริยาเนี่ยความหมายกว้างๆในลักษณะรูปดวงก็คือ จะอยู่ในเรือนราศีแม่ธาตุ นะราศีแม่ธาตุจะอยู่เป็นในตำแหน่ง ดาว เรียงกันสามดวงก็ได้ก็คือมีอาทิตย์มีจันทร์มีพฤหัสอย่างนี้ก็ได้ หรือแต่จันทร์พฤหัสอาทิตย์ก็เข้าเกณฑ์นะครับจะมีอยู่ในเรือนหนึ่งมีสองดวง หรือจะสลับกันอยู่ เรือนละตำแหน่งก็ได้เหมือนกันนะครับ คือมันต้องอยู่ในราศีแม่ธาตุเท่านั้น จึงจะเข้าเกณฑ์นะ ทีนี้เมื่อพิจารณาดูมุมของการโคจรของดาวอาทิตย์แล้ว ฉะนั้น จึงเป็นไปได้ มากที่สุดก็คือราศีกรกฎนี่แหละเพราะว่า พฤหัสเนี่ยมันจะไป ถึงยี่สิบสองธันวามันก็จะถอยหลังถอยหลังเข้าเมถุนแล้ว ดังนั้นอาทิตย์จึงมาได้มากก็แค่อยู่ในตำแหน่งราศีตุลพระจันทร์สามารถมาได้ถึงนี้นี่ นับในสองเรือนนี้ หรือตัวนี้ด้วยเพราะว่าจันทร์เดินสองวัน สองวันครึ่ง ดังนั้นโอกาสพลิกเปลี่ยนชีวิตพิชิตความโชคดีเนี่ย จึงเกิดกับชาวราศีกรกฎค่อนข้างมากกว่าราศีอื่นนั่นเอง แต่ดาวพฤหัส พื้นดวง มันก็จะอยู่ในภพอริก็คือภพนี้ภพอริ แล้วก็ภพสุภะด้วย มีสองเรือน ความยุ่งยากอุปสรรคปัญหาที่ขัดขวางความเจริญก้าวหน้า จะพลิกเปลี่ยนมา ให้กับตัวเองได้แก้ไข ได้แก้ไขกับปัญหาต่างๆที่มันเป็นตัวขัดขวางความเจริญของตัวเองให้เกิดความสำเร็จได้ ก็คือตั้งแต่วันที่สองตุลา นับสองตุลาไม่เกินที่ยี่สิบสองธันวานั่นเอง แต่เมื่อดาวพฤหัสมันมาจากตำแหน่งสองเรือนก็คือเป็นทั้งภพอริและภพสุภะ มีทั้งอุปสรรคและปัญหาความยุ่งยาก หนี้สินความลำบากต่างๆก็จะแฝงเข้ามาด้วยมีทั้งความ อยากเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองความสุขความสำเร็จในชีวิต การงานหน้าที่ที่ดีขึ้นเนี่ยมันก็จะมาผสมลงเข้ามาเป็นในตำแหน่งนี้เรียกว่าเป็นมหาอุด มหาอุดทับลักษณ์ ในเรือนชะตาของชาวรา ลัคนาราศีกรกฎ หมายถึงลัคนาสถิตราศีกรกฎนะครับไม่ใช่ราศีกรกฎนะต้องเป็นลัคนานะครับ ก็เลยจะเกิดการเปลี่ยนแปลงให้กับตัวเองเกิดความมุ่งมั่นเกิดความพยายามที่มากขึ้นความข้อข้อเสีย ก็ต้องเผชิญกับปัญหาภาระรายจ่ายต่างๆที่ อยู่รอบข้างแวดล้อมสำหรับตัวเองที่ต้องแบกภาระอันนี้จะมากน้อยขึ้นอยู่กับความเป็นผู้นำ ความรับผิดชอบของแต่ละครอบครัวของแต่ละคน มันก็จะมาทั้งความกดดันกดดันเรื่องอะไรก็อยากเจริญก้าวหน้า อยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นก็ต้องยอมเหนื่อยยอมลำบากเพื่อจะพัฒนาตนเอง เพราะพฤหัสมันคือดาวปัญญาดาวความรู้ด้วย ฉะนั้นมันจึงจะก่อเกิดการเรียนรู้การพัฒนาตนเองเพื่อความสำเร็จของตัวเองด้วย เพราะอย่างที่บอกไว้ว่าพฤหัส ในจันทรุสุริยานี้มันเป็นดวงผู้นำมันจะมีคำว่าเป็นผู้นำดังนั้น หากคุณทำงานที่รับผิดชอบสูงมาก มันก็คือการแบกรับ ภาระต่างๆ ในองค์กรที่ตัวเองทำงานในตำแหน่งที่ตัวเองทำงานอยู่หรือในความรับผิดชอบของภาระครอบครัวที่เป็นผู้นำต้องรับผิดชอบด้วยเช่นกัน หากเป็นในลักษณะนายจ้างก็ต้องแบกรับภาระต่างๆ ทั้งปัญหาจากบริวาร ต้องคอยแก้ไขปัญหาการเงินด้วยอีกทางหนึ่ง เมื่อแก้ไขไปแล้วเพื่อเป็นมาอุดมันก็ย่อมจะนำมาซึ่งความโชคดี นำมาซึ่งความสุขความสำเร็จมาด้วยเพราะว่าพฤหัสอย่าลืมว่ามันมาจากภพสุภะด้วย คือความสุขความสำเร็จ แต่มันมาไปจากภพอริด้วยมันก็เลยมีปัญหา ตามไปด้วยนั่นแหละนะครับเว้นแต่ว่า พื้นดวงชะตาใคร นะพื้นดวงชะตาใครดาวพฤหัสเนี่ย ไม่ได้อยู่ในภพที่เสีย คือไม่ได้อยู่ในเรือนอริเรือนมรณะเรือนวินาศเนี่ย อันนี้แหละจะดี นะ จะดีกว่ามาจากเรือนที่ติดเสียเข้ามาด้วยนะครับหากมาจากเรือนปุตตะก็จะมีโชค โชคใหญ่ด้วยนะเงินก้อนใหญ่ด้วยภพลาภะก็เหมือนกันการเงินการลงทุนผลประโยชน์ผลกำไรที่ทำไว้ เนี่ยมันก็จะมาตอบสนองส่งผลในช่วงที่พฤหัสเข้ามาเป็นมหาอุดด้วยเช่นกัน ดังนั้นพอสรุปได้ว่าดาวพฤหัสเข้ามาทับลัคน์เป็นมหาอุดสำหรับตัวเองเข้าในลักษณะจันทร์คุรุสุริยา ด้วยนี่นะครับ จะนำความโชคดีใหญ่มาให้กับตัวเองทางด้านการงานและการเงิน งานเงินที่มันติดขัดอยู่ก็จะได้รับการแก้ไขแนะนำช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ หรือจากหุ้นส่วนในการทำงาน ถ้าเป็นการเงินเรียกว่าโอนเงินให้กันนั่นแหละถ้ามีอะไรที่มันติดค้างกันอยู่เนี่ย พอช่วง สองตุลาเป็นต้นไปนี่ การันตีได้เลยว่าราศีกรกฎจะมีความโชคดีนะครับ การงานการเงินนี่แหละ และในช่วงที่พฤหัสเข้ามาทับลัคน์เป็นมหาอุดนี่ครับแนะนำนะแนะนำอย่างหนึ่งถ้าอยากให้ดวงชะตาดีขึ้นพลิกเปลี่ยนให้ดีขึ้นสิ่งที่ควรทำนะเพราะพฤหัสคือดาวบุญ นะคือดาวบุญดาวปัญญาเนี่ย ทำซะ ทับลัคน์ก็คือการสร้างบารมีกับตัวเอง นะครับเช่นคุณก็ถือศีลแปด ถือศีลแปดให้ได้ ทำบุญถือศีลแปดทั้งสมาธิแผ่บุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรตัวเองเทพเทพดาประจำตัวเองเจ้าที่เจ้าทางตัวเองซะอย่างนี้ เนี่ย ความเป็นมหาอุดความเป็นพฤหัสทับลัคน์จะส่งผลดี ปัญหาอุปสรรคที่มันติดติดค้างๆอยู่มันก็จะได้ผ่อนปลนออกไป ทำสิ่งใดก็จะราบรื่นได้ง่ายขึ้นทำก่อนด้วยนะให้ทำก่อน ทำก่อนได้ยิ่งดีนะครับ หรือจะเป็นการทำในลักษณะการช่วยเหลือผู้ที่ลำบากผู้ที่ตกทุกข์ได้ยาก แบบนี้ก็คือการสร้างบารมีอีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะครับการร่วมสร้างเกี่ยวกับอะไรนะโบสถ์วิหาร แบบนี้ก็ ด้วยเหมือนกันนะครับ เพราะมันคือการสร้างบารมีกับตนเองมันทำได้หลายรูปแบบ ทานศีลสมาธิทำได้หมดนะครับ ยิ่งทำตลอดระยะเวลาที่ดาวพฤหัสอยู่ตำแหน่งนี้ได้เนี่ยยิ่งดีนะครับทำไปเรื่อยๆนะครับ และพอหลังจากนั้นดาวพฤหัสมันจะย้อนเข้าตำแหน่งนี้ไงมันจะถอยหลังอะถ้าหลังวันที่ยี่สิบสองธันวาไปแล้วมันจะถอยหลังเข้ามาอยู่ภพมันจะถอยหลังเข้าสู่ราศีเมถุนเนี่ยมันจะไม่ดี นะครับเพราะว่าถ้าพฤหัสเข้าเป็นสิบสองแก่ลัคน์เนี่ยนะ มันจะวิบัติในด้านของทรัพย์สินการเงินจะเสียหายค่าผู้คนจะพัดพรากกระจัดกระจายก็คือลูกน้องบริวารจะนำความเดือดร้อนมาให้ หรือลาออกเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆมันจะยุ่งวุ่นวายแหละนะ มันจะไม่ค่อยดีเลยต้องให้เสริมบารมีกับตัวเองก่อนนะครับ เรียกว่ามันมาถึงช่วงที่จะพลิกเปลี่ยนชีวิตของตัวเองไปชีวิตความโชคดีแล้วสำหรับชาวราศีกรกฎ อันนี้คืออยู่แค่อยู่ในช่วงปีหกแปดนะ พอปีหกเก้าเนี่ย รูปดวงพฤหัสก็จะเดินเข้ามาทับอยู่นี่อยู่ตำแหน่งนี้เนี่ย มันก็จะอยู่นานกว่าสามเดือนอีกนั่นแหละ มันก็ยังเป็นช่วงโชคดีที่ยังรออยู่อีกเหมือนเดิมนะเพียงแต่ว่าเอามาเล่าให้ช่วงนี้ฟังไว้ก่อนว่าในช่วงนี้ระยะสั้นๆไปหาปลายปีนี้ นะครับว่าต้องทำแบบไหนชีวิตจะดีขึ้นนะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ ลัคนาราศีกรกฎ พฤหัสเป็นมาอุดเข้าอยู่ในเกณฑ์จันทรุสุริยา จะนำมาซึ่งความโชคดีโชคลาภการเงินก้อนใหญ่ เพราะมันคือในลักษณะรูปดวงของดวงผู้เป็นผู้นำจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณนั่นเองนะครับ